สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า Nitta @USA ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันทุกคนนะคะ วันนี้ป้านิดก็จะพาทุกคนมาแกะกล่องค่ะ สินค้าที่ป้านิดสั่งมาจาก เว็บไซต์ Amazon ค่ะ ในกล่องนี้จะเป็นอะไรนั้นเรามารุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ พอดีช่วง Black Friday นะคะ ซึ่งทางที่อเมริกาเนี่ย
เขาก็จะมีการช้อปปิ้งครั้งใหญ่หลัง Thanksgiving 1 วันค่ะ
เป็นเทศกาลลดราคานะคะลดแลกแจกแถมเหมือนกับเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้าในแต่ละปีนะคะ โดยเฉพาะในซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างวอลมาร์ทนี่ค่ะเพื่อนๆคะแต่ละปีมีการเหยียบกันตายเลยค่ะ มีการ ต่อคิวยาวเหยียดเลยค่ะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยป้านิดไม่ได้อัปเดตนะคะ เพราะว่าช่วงโควิดก็กำลังซื้อของแต่ละคนก็คงจะลดลงไปตามสถานการณ์นะคะ พอดีเครื่องปั่นน้ำผลไม้เครื่องเก่าของป้านิดเจ๊งไปค่ะทุกคนป้านิดก็เลยถอยเครื่องใหม่มานะคะชื่อ Nutribullet นะคะ
ป้านิดซื้อมา อยู่ในช่วงโปรโมชั่น ในช่วง Black Friday เพื่อนๆค่ะ ก็สินค้าเกือบทุกร้านก็ว่าได้นะคะเขาลดราคาคืนกำไรให้ลูกค้าอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ปีละครั้งค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกๆคน สบายดีกันหรือเปล่าคะ เช้านี้ป้านิดจะมารีวิว blender ตัวจิ๋วซึ่งเป็นตัวโปรดของป้านิดเลยค่ะป้านิดลองใช้งานไปแล้ว2ครั้งนะคะ รู้สึกประทับใจมากๆค่ะ ซึ่งชื่อของ blender ตัวจิ๋วชื่อว่า Nutribullet ค่ะ ซึ่งป้านิดถอยมาในราคาเดียวของ Black Friday ค่ะเพื่อนๆค่ะ น่าจะอยู่ที่ป้านิดจำราคาไม่ได้นะ ประมาณ 50-70 US ดอลลาร์นี่แหละค่ะ เจ้าเครื่องตัวนี้เล็กกระทัดรัดมากๆเลยค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 6 พาวนะคะเพื่อนๆค่ะกำลังไฟนี่อยู่ที่ 900 วัตต์ค่ะเพื่อนๆค่ะ สายของเขานี่ยาวประมาณ 2 ฟุตครึ่งค่ะ ความสูงของเขาเนี่ยอยู่ที่ ประมาณ 15 นิ้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็สิ่งที่เขาแถมมาด้วย ก็มีนี่ค่ะ เป็นคัพนะคะ คล้ายๆกับไฟเบอร์นะคะ ไม่ใช่เป็นแก้วค่ะเพื่อนๆเขาก็มีมาให้2คัพค่ะ
ความจุก็อยู่ที่ 32 ออนซ์ค่ะทุกๆคน
แล้วก็มีฝามาให้ด้วยนะคะ มีฝาปิดมาให้ด้วยนะ แล้วก็เวลาเราไปเดินออกกำลังกายหรือ ไปนู่นนี่นั่น เวลาเราเร่งรีบอย่างเงี้ยค่ะ ให้ด้วยนะคะ หูจับมาแถมมาให้2ชิ้นค่ะ แล้วก็มีวงแหวน วงแหวนนะคะ มาให้2ชิ้นเหมือนกันนะคะสำหรับใส่ตรงคัพค่ะทุกคน มี ใบมีดนะคะ ใบมีดก็ไม่คมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาปั่นได้ดีมากๆเลยค่ะ ได้เนียนมากๆ ใช้เวลาปั่นไม่นานเลยค่ะ ตามที่คู่มือเขาบอกว่าปั่นไม่ให้เกิน1นาทีนะคะป้านิดลองใช้มา2ครั้งก็ถ้าเกิดอยากได้ละเอียดแบบ smooth มากๆเลยเนียนมากๆก็ประมาณครึ่งนาทีค่ะเพื่อนๆหรือไม่ถ้าเกิดคุณอยากทานอยากให้มีกากใยของ ผลไม้ของเราก็อยู่ที่ 25 วินาทีหรือ 20 วินาทีอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยเราก็ปิดฝาลงไป ก็พยายามปิดให้สนิทนะคะ ปิดให้แน่นนะคะ ปิดให้แน่นปกติ แล้วก็เสียบลงไปนะคะเขาจะมีตรงล็อกเนี่ยค่ะ3ล็อกนะคะ1 2 3นะคะให้มีแบบนี้เลยนะคะ เป็นที่ล็อก คือหมุนเข้าไปเลยหมุนเกลียวเข้าไป เวลาเราจะปั่นนะคะเราก็ ให้ลงล็อกแล้วก็กดลงนะกดมือลงนิดหน่อยแล้วก็หมุนไปตามเข็มนาฬิกาค่ะ เครื่องก็จะเริ่มทำงานค่ะเพื่อนๆค่ะ มันก็จะล็อกอย่างนี้เราก็สามารถที่จะทำนู่นนี่นั่นได้ประมาณ 20-30 วินาทีนะคะ จากนั้นเราก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาออกมานะคะ ก็เป็นอันว่า เราได้ทานสมูทตี้สมใจเราแล้วนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะเมื่อวานนี้ป้านิดไปที่Publix นะคะป้านิดก็เลยได้หยิบนมอัลมอนด์มานะคะ เป็น dairy free คือไม่มี นมที่ทำจากนมวัวนะคะ ไม่มีค่ะ คนที่มีปัญหาเรื่อง ทานนมแล้วท้องเสียเนี่ย น่าจะลองตัวนี้ได้ แล้วก็เป็นนมรสจืดค่ะทุกคน แล้วก็ให้พลังงาน 35 แคลอรี่นะคะ ต่อเสิร์ฟหนึ่งครั้งนะคะ ผลไม้ป้านิดก็จะมีแอปเปิลค่ะ กล้วยค่ะ บลูเบอรี่ค่ะ spinach ค่ะ โยเกิร์ต วันนี้ใส่peanut ไปด้วยค่ะ ขมิ้นค่ะ เป็นคอลลาเจน โปรตีนค่ะ โอเค เรามาลงมือทำกันได้เลยจ้า อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่ผลไม้ที่มีน้ำหนักลงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยบลูเบอรี่ค่ะ โยเกิร์ตค่ะ peanut butter นะคะ ใส่กล้วยลงไปจ้า ผงขมิ้นค่ะ ประมาณ1ช้อนชานะคะทุกคน ตามด้วยผงโปรตีนคอลลาเจนจ้า ป้านิดก็จะใช้แค่1สกู๊ปเท่านั้นนะคะ สกู๊ปเล็กๆเนี่ยค่ะ ก็เติม ผักลงไปจ้า สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดค่ะทุกคน แล้วก็นมจ้า เขย่าก่อน ปิดฝาได้เลยนะคะ หมุนเกลียวให้แน่น จากนั้นเราก็ใส่เจ้าตัวนี้ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ 20 วินาทีเท่านั้นค่ะ ก็จะได้สมูทตี้ที่เนียนพอใจสำหรับป้านิดแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากได้เนียนกว่านี้ก็ประมาณ 30 วินาทีค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้เราก็ล้างทันทีเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำความสะอาดง่ายแล้ว เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเอาไว้ปั่นในรอบต่อไปได้ค่ะ ถือว่าเนียนในระดับที่ป้านิดพอใจมากเลยค่ะ นะป้านิดอยากให้มีกากใยของผักผลไม้อยู่นิดนึงนะคะ เวลาคุณจะเร่งรีบไปทำงานอะไรประมาณนี้ เราก็สามารถที่จะใช้ฝาตัวนี้ปิดได้ หรือใครอยากจะเป็นมีหูจับนะคะ ก็ใส่หูจับลงไปเลยนะคะ แต่ป้านิดอยู่บ้านเฉยๆนะ ไม่ได้ทำอะไร ป้านิดก็ใช้อย่างนี้เลยค่ะ สะดวกสบายค่ะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจป้านิดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ปลอดโรคปลอดภัยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ